อรุณสวัสดิ์ครับผมพี่ชาว
ครับผม
เป็นไงครับฝนตกเมื่อคืน
สบายดีครับเปียกดีครับ
<laughs> ทั้งปีนะ ยังไม่ตื่น
ไม่ตื่น คืนที่ลืมปิดนี่ด้วยไง
อ๋อ เปียกเลยเหรอ
เนี่ยไง
หลังเปียกหมด
นอนจมน้ำอยู่เนี่ย นอนตูดแฉะเลย
อรุณสวัสดิ์เจ๊
สวัสดี
<laughs>
โทรศัพท์ไอ้ปิ่นปลดล็อกยังไงอะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ดังตลอดเลย
อ้าวแล้วทำไง
ต้องใช้นิ้วมัน
โอ้ย
<laughs> อย่ากลัวกล้องเลย
ปลดล็อก
วันนี้ทำอะไรกินแต่เช้าเอ่ย
วันนี้ทำข้าวต้มนะคะ
วันนี้ข้าวต้มเหรอครับ โอ้ยฝนตก
ขึ้นสัตว์ไอเดียเป็นสิริมงคล ตอนที่หลังมุก ทำไมไม่ขึ้นมา
อ้าวพี่โต้ไปไหนนี่อาบน้ำเหรอ
ไม่ต้อง
ฝนตกครับตอนนี้ คลองมะเดื่อครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่อะไรนะ
ตอนที่ลอยน้ำมันแค่
ฮะ
14วันที่14
วันที่14
ไม่ได้ดูเหรอฝนตกไม่
เช้าวันอาทิตย์ที่14ครับ
แถวตรงนั้นสวย
คลองมะเดื่อตอนนี้เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยเต็นท์พวกข้างๆพังหมดเลย
เดี๋ยวออกมาไม่จะทายาให้อย่าไปนั่งเอาที่บอกว่า ที่ตอนนี้เสียงที่เยอะกว่าเดิม
ฝนตกว่าน้ำก็ขึ้นเยอะกว่าเดิมหน่อยนึงครับเมื่อวานน้ำไม่ค่อยมี
ก็แล้วแต่นะ เป็นแผลที่นะ
นี่ครับ สภาพน้ำตอนนี้นะ เมื่อคืนเดินมาส่องมันก็ เห็นมีปลานะครับ มีปลา มีปูน้ำใสมาก น้ำใสเย็นมากเลย อากาศจะปกคลุมมาด้วยหมอกนะครับหมอกตอนเช้าฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็จะมี เต็นท์ กันอยู่ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับวันนี้